พยายามรู้ใจ พยายามทักทายกับเธอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักของโตออโต้คาร์ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้อยู่กับน้องเอิญค่ะ น้องเอิญพาสุดหล่อหรือว่าจะบอกว่าสาวสวยก็ได้นะคันนี้เนี่ยเรียกว่าทั้งหล่อทั้งสวยในคันเดียวเลยนะคะ เรามารู้จักกับเขาดีกว่าค่ะ คันนี้คือ Honda Accord สองจุดศูนย์ E นะคะปี สองพันสิบแปด ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ Minor Change มาแล้ว เรามาดูกันเลยไหมว่า Minor Change อะไรบ้าง แต่เอิญบอกเลยว่าสวยทุกมุม สวยทุกจุด เริ่มจาก ขอเริ่มจากสีก่อนดีกว่าอ่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าสีนี้เป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์เป็นสีที่นิยมมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ดูแลง่ายนะคะ ขับแล้วไม่ต้องแบบจุกจิกว่าเอ๊ะจะมีริ้วรอยอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเป็นสีที่แบบค่อนข้างอำพรางนิดหนึ่งนะคะ ดูแลง่ายนะคะ ถัดมาที่ดีไซน์ด้านหน้าค่ะ กระจังหน้า รุ่นนี้ออกแบบมาได้สวยงามมากๆค่ะ เพราะว่าลูกเล่นของเขาคือโครเมียมนะคะ แล้วก็ด้านล่าง ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมด้วยนะคะ เป็นการตัดขอบได้สวยลงตัวเลยค่ะ ส่วนไฟไฟหน้านะคะก็จะเป็น Full แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้วยค่ะ โอเค ด้านหน้าประมาณนี้สวยแล้วไม่พอมาดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่านะสำหรับ ด้านข้างนะที่โดดเด่นสะดุดตาก็คือแม็กค่ะแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยมาจากโรงงานหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้แต่งใดๆค่ะ อันนี้แบบเดิมๆจากโรงงานเลย แล้วก็ได้ล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด ด้วย มาพร้อมกับยางที่สภาพดีมากนะคะ ยางนี่ดอกยางยังลึกยังคมอยู่ คือลูกค้าก็ใช้ต่อไปได้เลย ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะคะอันนี้ก็ประหยัดค่ายางไปได้เยอะเลยค่ะ เอิญชอบแบบ เส้นสายของความ curve ของด้านข้างนะคะ ดูมีมิติ ดูหรูหรา แล้วเอิญแจ้งก่อนนิดนึงว่าสำหรับใครที่อยากได้รถที่มีความแบบพรีเมียมหรูหรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานนะคะ หรือว่าครอบครัวหรือผู้บริหารก็แนะนำรุ่นนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกัน เรื่องของดีไซน์กันก่อนนะคะสำหรับด้านข้างกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้ามแบบโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากๆค่ะ และลูกเล่นของเขาจะเน้นเรื่องของโครเมียมค่ะ ที่ วาดยาวมาแบบนี้เลย บริเวณขอบของประตูหน้าต่างนะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง รวมถึงมือจับนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมด้วยค่ะ คันนี้เราก็จะได้เป็นรีโมทแบบ Smart Keyless นะคะ ก็คือสามารถเปิดปิด ผ่าน มือของเราได้เลยแบบนี้ไม่ต้องกดก็ได้ แต่ว่ารีโมทต้องอยู่ใกล้ตัวนะคะบางทีอาจจะถือของเยอะนะคะแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้นะคะก็ไม่ต้องกดค่ะ จับตรงมือจับแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลย อ่ะอันนี้คือล็อกนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนอ่ะ นี่ <laughs> โอเคแบบนี้นะนี่เอิญยังไม่ได้ใช้รีโมทนะแค่ถือเฉยๆแต่ว่ากดจากตรงนี้นะคะ Smart Keyless นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายดีกว่ามามามาสำหรับด้านท้ายนะคะก็จะออกแบบมาได้สวยงามเหมือนกันค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ นี่ ด้านท้ายรถนะคะก็จะมีลูกเล่นของโครเมียมค่ะที่บริเวณมือจับ แล้วก็ด้านล่างด้วย จำได้ไหมคะเมื่อกี้ด้านหน้าที่เอิญบอกไปนะคะว่าลูกเล่นของโครเมียมอ่ะเขาจะทำด้านบนที่กระจังหน้าแล้วก็ตรงตรงสเกิร์ตด้านล่างเหมือนกันเลยค่ะข้างหลังก็เหมือนกันเอิญชอบมากเลยอ่ะบริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะพาดยาวมาเลยสวยงามลงตัวแล้วก็เรื่องของไฟท้าย ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะคะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้จ้าแล้วก็มีระบบไล่ฝ้าครบเรียบร้อย อ่าอันนี้ลืมไม่ได้เลยมีกล้องหลังด้วยนะคะรุ่นนี้นะโอเคเดี๋ยวเอิญขอเปิด ฝาท้ายให้ดูความกว้างขวางของเขาดีกว่านะคะรุ่นนี้สามารถเปิดด้วยมือก็ได้หรือใช้รีโมทก็ได้ค่ะโอเค เราใช้รีโมทดีกว่านะคะสวยๆค่ะนี่เรามาดูดีกว่าความกว้างของเขาเนี่ยคือตอบโจทย์มากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการขับรถแบบขับเองก็ได้หรือว่าครอบครัวก็ดีหรือผู้บริหารหรือแบบใครที่แบบมีสิ่งของเยอะๆคือครบครบทุกอย่างเลยค่ะอันนี้เขาให้พื้นที่มาค่อนข้างกว้างมากๆนะคะแล้วก็เอิญเห็นว่ามีช่องที่สามารถหยิบของจากทางด้านในเวลาเรานั่งในฝั่งผู้โดยสารหยิบของด้านหลังได้โดยไม่ต้องลงจากรถนะจ๊ะแล้วก็เปิดมา โอเค ยางอะไหล่ค่ะ มีให้แล้วก็เท่าที่เอิญดูยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะคะสภาพใหม่แบบเอี่ยมมากๆนะคะยางอะไหล่ก็ได้เป็นแม็กแล้วนะจ๊ะรุ่นนี้อุปกรณ์ในเรื่องของการเปลี่ยนยางอะไรต่างๆยังอยู่ครบค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึง <laughs> สำหรับรุ่นนี้คือเขาให้ฟังก์ชันมาเยอะมากนะคะอย่างที่เอิญบอกว่าด้านหลังเนี่ยพื้นที่กว้าง แต่ถ้ายังไม่พอกว้างไม่พอไม่ต้องกังวลนะคะเรามีตรงนี้นะคะเดี๋ยวกล้องมาแพนใกล้ๆเนาะอันนี้คือตัวที่สามารถดึงแล้วก็ดันเบาะ ฝั่งผู้โดยสารให้ราบ ลงไปได้เลยเพื่ออะไรนะคะเวลาลูกค้าแบบว่าไปซื้อของหรือว่ามีบรรทุกของที่เป็นลักษณะแบบยาวนะคะสามารถที่จะพาดไปข้างในห้องผู้โดยสารได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆตอบโจทย์มากๆนะคะรถก็สามารถที่จะบรรทุกของได้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปด้านในรถกันบ้างดีกว่าค่ะไปดูกันเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็ความนุ่มความสบายว่าข้างในอ่ะสบายขนาดไหนมาค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยเขาให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะคะแต่ว่าบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะเหมาะมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบต้องการความสบายในเรื่องของการนั่งทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารนะคะหรือว่าต้องการฟังก์ชันที่จัดเต็มคันนี้เลยเพราะว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากพวงมาลัยกันเลยดีกว่าเนาะพวงมาลัยอ่ะใหม่มากเลยลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกับการตกแต่งด้วยลายไม้นะคะซึ่งลายไม้เนี่ยมีทั้งตรงพวงมาลัยแล้วก็คอนโซลด้านหน้าแล้วก็ แผงประตูด้วยนะคะ ก็ตกแต่งมาได้แบบ match กันแล้วก็สวยงามมากๆเลย ดูหรูหราแต่ว่ามีความแบบสปอร์ตแล้วดุดุเข้มๆด้วยสีดำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงเรื่องดีไซน์อื่นๆเนาะเรามาดูเรื่องฟังก์ชันกันก่อนดีกว่านะคะ พวงมาลัย ก็มี multifunction เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่ทางด้านขวามือ สามารถปรับได้เลยดูได้เลยค่ะว่าอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถ กดทางด้านขวามือได้เลย หรือจะใช้เป็น Cruise Control นะคะ คันนี้ก็มี Cruise Control ด้วยค่ะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะเป็นการปรับเรื่องของอเพลง ที่หน้าจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี หรือ Bluetooth นะคะ คันนี้กดรับสายวางสายได้ที่บริเวณซ้ายมือของคนขับนะคะ ที่พวงมาลัยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของคนขับด้านนี้ก่อนเนาะ เรามีปุ่ม Econ นะคะ เป็นปุ่มที่ประหยัดพลังงาน ประหยัดน้ำมันนั่นเอง แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ มี central lock ค่ะ แล้วก็กระจกทั้งหมด สี่ บานก็ปรับไฟฟ้าออโต้ที่กระจกคนขับค่ะ Push start ด้วยนะคะ เราให้ดูหน้าตาของกุญแจนิดนึง กุญแจหน้าตาสวยงามนะคะ ดูดีเลย สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น push start แล้วด้วยค่ะ เรามาดูคอนโซลกลางดีกว่า เขามี สอง จอนะคะ โดยปกติถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆอ่ะจะมีหน้าจอด้านหน้าแค่จอเดียว เรื่องของการปรับวิทยุฟังเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยมี สอง จอเลย จอด้านบนนะคะ ก็จะเป็นการแสดงผลเรื่องของกล้อง อ่า เป็นกล้องหลังที่เมื่อกี้เอิญบอกไปนะคะว่าท้ายรถเรามีกล้องด้วย และความพิเศษของรุ่นนี้คือลูกค้าสามารถปรับ ทิศทางได้ สาม ทิศทาง เดี๋ยวลองใส่เกียร์ถอยก่อนนะ อ่ะ นี่นะคะ ก็จะเห็นเลยว่ากล้องอยู่ทางด้านบน เราจะเห็นข้างหลังเลย แล้วก็มุมมองสามารถปรับได้ สาม มุมมองเลย ดีมากเลยอ่ะ แล้วก็ยังปรับ แต่เวลาปรับต้องปรับที่หน้าจอทัชสกรีน จอที่สองด้านล่างนะคะ สามารถเลือกมุมมองได้ แล้วก็ยังสามารถปรับความสว่างได้อีก โอ้ ดีมากๆเลยนะคะอันเนี้ย อ่ะโอเค เดี๋ยวเอิญใส่เกียร์ P ก่อนนะนะ อันนี้ก็ด้านบนก็จะมีการแสดงเรื่องของ ระยะทางอะไรแบบนี้ด้วย ในเรื่องของการขับขี่ด้วยนะคะ ก็แสดงด้านบน แต่ว่าถัดลงมาหน้าจอด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นการฟังเพลงนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นระบบทัชสกรีนแล้ว นี่ ดูสวยงามนะคะ ทันสมัยมากๆนะคะ มีเมนูให้เลือกต่างๆ มากมายเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาด้านล่าง เป็นระบบการปรับแอร์ รุ่นนี้เป็นแบบ Dual Zone แล้วนะคะ ก็คือแยกเลย คนขับก็ปรับของตัวเองได้เลย คนนั่งก็ปรับแยกไปได้เลย ไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ ใครร้อนใครหนาวก็ปรับกันได้เองเลยเนาะ แล้วก็ คอนโซลอย่างที่เอิญบอกว่าคันนี้เขาจะเน้นเรื่องของความสปอร์ต เขาจะ ตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านบนนะคะ หรือว่าตรงกลางเป็น piano black นะคะ ตัดด้วยสีเงินที่เกียร์ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็อะไรอีกเบาะ อ่า เบาะก็จะได้เบาะหนังแบบสภาพดีสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยย่น ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆค่ะ ตะเข็บต่างๆยังอยู่แบบดีมากนะคะ ก็ เบาะใหม่มากๆเลย ด้านหลังก็โห เดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะว่าด้านหลังเนี่ยนั่งสบายขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราดูบริเวณของเกียร์ก่อน นะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ แล้วข้างๆเกียร์เนี่ยจะมีปุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นปุ่มม่านกดปุ๊บม่านออโต้เลยค่ะ ด้านหลังเวลาที่มีผู้บริหารนั่งด้านหลัง หรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือลูกๆ นั่งด้านหลัง แล้วร้อนนะคะ เราก็เปิดม่านปิดม่านตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีที่วางของเศษตังหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็วางโอ้ยช่องเขาค่อนข้างเยอะ เอิญว่า Honda เขาจะแบบ เขาจะให้ช่องเล็กๆน้อยๆมาค่อนข้างเยอะค่ะ ให้วางของได้หลายจุดเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ก็สามารถเสียบชาร์จแบตได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ซิโอ้เห็นไหมคะบอกแล้วว่า Honda เขาใส่ใจในเรื่องของการฟังก์ชันแบบความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของหรือ ที่ชาร์จแบต เมื่อกี้เราบอกว่าตรงนี้มีแล้วหนึ่งจุด มาค่ะเปิดตรงนี้ช่องใส่ของยังมีที่ชาร์จแบตอีกสามเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูให้ก่อนนะ มี power outlet มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ มี ยู เอส บี โอ้ยเรียกว่ารองรับทุกอย่างนะคะ ชาร์จแบตได้แบบทุกอย่างเลยนะคะ โอ้ดีมากเลยค่ะนี้ โอเคสำหรับเรื่องของ Airbag ก็รอบคันค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังดีกว่า เพราะว่าคันนี้สามารถใช้ได้ทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงาน หรือว่าครอบครัวแล้วก็ผู้บริหารด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้เขาต้องตอบโจทย์ความนุ่มความสบายขนาดไหน เดี๋ยวเอิญไปนั่งด้านหลังกันค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ พื้นที่ ที่เรานั่งเนี่ยรู้สึกเอิญรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดเลย ไม่ว่าจะเป็นศีรษะที่เหลือเยอะมากนะคะ ดูสิ ขนาดเรานั่งแบบเออนั่งตรงๆนะยังเหลืออีกนะคะ ก็คือคนที่ตัวสูงๆอ่ะสบายมากนะคะ แล้วก็พื้นที่ของบริเวณเข่าเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยนะแล้วก็เบาะก็เบาะใหม่ๆเลยนะคะ แสดงว่าไม่ค่อยมีคนนั่งนะคะ เบาะยังดีมากๆ ยังแน่น แล้วก็ที่พักแขนตรงนี้ค่ะ สามารถวางแก้วน้ำได้สองใบสองแก้วนะคะ แล้วก็ระบบความเย็นไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ ก็มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะคะ แบบนี้ด้านหลังค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยความสะดวกสบายที่เอิญบอกไปนะคะ คือเปิดช่องตรงนี้สามารถหยิบของได้เลยนะคะ หรือหรือหรือบางทีอาจจะมีสิ่งของที่แบบอยู่ด้านหลังแล้วเป็นขนาดยาวอ่ะ ถ้าแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ไม่ต้องพับเบาะนี้ก็ได้ สามารถสอดออกมาจากทางช่องนี้ได้เลยนะคะ ก็ใช้งานได้แบบสองแบบเลยนะคะ เรื่องของความเอิญมาพูดถึงเรื่องของความกว้างแล้วก็ความสะอาดดีกว่าคันนี้ ถือว่าสะอาดมากนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าคอนโซลไม่มีพวกแบบกาวสองหน้าอะไรที่แบบติดเลอะเทอะไม่มีนะคะแล้วก็หลังคาด้านบนเนี่ยก็สะอาดค่ะไม่มีรอยยันไม่มีอะไรเลอะเทอะนะคะคือเจ้าสื่อให้เห็นว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษารถมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะไปดูด้านหน้าดีกว่าเครื่องยนต์แล้วก็เรื่องราคาด้วยนะคะมาค่ะ โอ๊ยอย่าพึ่ง ลืมไปอันนี้ลืมไม่ได้ <laughs> เกือบแล้วนี่เรายังมีอันนี้อีกหนึ่งอย่างนะคะนี่ม่านค่ะเรามีม่านแบบนี้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนอกจากด้านหลังแล้วนะคะอันนี้ก็สามารถดึงขึ้นเองเรียบร้อยนะคะถ้าเกิดว่าร้อนด้านนี้ก็ดึงขึ้นได้เลยหรือว่าถ้าด้านหลังร้อนก็สามารถปรับออโต้ด้านหน้าได้นะคะโอเคครบแล้วไปด้านหน้ากันค่ะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเอิญย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะคันนี้คือ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบแปด ค่ะเรามาดูสภาพเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะเครื่องยนต์คือใหม่ มากสะอาดมากแล้วก็แห้งค่ะไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยแล้วก็จุด mark ต่างๆเออก็ยังพูดแบบเดิมเพราะว่านี่คือเดิมๆจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจุด mark มุมไหนจุดไหนก็ยังอยู่ที่เดิมจากโรงงานค่ะเม็ดองเม็ดอาร์ก็สภาพดีนะคะมาแบบเดิมๆเลยค่ะรวมถึงฝากระโปรงนะคะก็เดิมๆเช่นกันนะคะ อ่ะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นความพิเศษของ Honda Accord ก็คือ ตรงนี้ เป็นที่เห็นเนี่ยคานตรงนี้สีดำเนี่ยคือตัวค้ำโช้คค่ะลูกค้าอันนี้อยากจะบอกว่า Honda เนี่ยเขาใส่ใจทั้งในเรื่องของฟังก์ชันการขับขี่ด้านในความสบายด้านในผู้โดยสารยังไม่พอนะคะในเรื่องของการสมรรถนะเขาก็ให้ความใส่ใจสำคัญมากๆเลยที่ค้ำโช้คอันนี้มีประโยชน์ในการขับขี่มากๆนะคะจะช่วยทำให้เวลาเราเข้าโค้งหรือเวลาเราขับรถเนี่ยจะทำให้สมดุลแล้วก็นุ่มนวลมากขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ถ้าลองไปดูแบรนด์อื่นจะไม่มีที่ค้ำโช้คแบบนี้นะคะโอเคก็ถือว่า Honda เขาใส่ใจทั้งทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือว่าความสะดวกสบายในฟังก์ชันด้านในแล้วก็รวมถึงสมรรถนะต่างๆนะคะเอาล่ะเรามาพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์ของเขาดีกว่านะคะคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์คือ สองพัน ซีซี แล้วก็มาพร้อมกับแรงม้าค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้าและที่สำคัญรุ่นนี้สามารถรองรับน้ำมันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อี แปดสิบห้า คือได้หมดอยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยนะคะเลือกแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ และที่สำคัญโอ้สำคัญหลายอย่างนะคะที่สำคัญอันนี้คือจบสุดท้ายเลยคือราคาค่ะถูกแน่นอนค่ะเมื่อทุกคันมาอยู่ที่โตออโต้คาร์โดยเฉพาะคันนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแส นแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่าราคาแบบนี้กับสภาพรถที่คัดสภาพเกรด A คุ้มค่าแน่นอนค่ะลูกค้า ถ้าใครที่สนใจนะคะ แนะนำว่าโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ แล้วก็สามารถดูรีวิวต่างๆ แบบนี้ทางช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็หน้า Facebook หน้าเว็บไซต์ Instagram TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดค่ะ วันนี้เอิญขอฝากคันนี้ไว้ด้วย หนุ่มหล่อสาวสวยขับได้หมด ผู้บริหารหรือว่าครอบครัวก็ได้นะคะ แล้วก็คันนี้ราคาย้ำอีกครั้งค่ะ เพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พยายามรู้จักพยายามทักทายกับเธอ ขอบคุณค่ะ หวังให้เธอได้มองฉันหน่อย พยายามพิสูจน์พยายามพูดคุย ไม่เห็นว่าเธอจะมองบ้างเลย แต่ไม่เคยท้อใจ รู้ตัวเองว่า ฉันก็เลยไม่เคยมั่นใจ แล้วเมื่อไรจะได้รู้จัก คิดทบทวนทุกอย่าง จะมีทางไหน ให้เธอมาสนใจ หากเพียงเธอลองหันมองหน่อย ฉันยังคอย แอบรอคอยเธออยู่ตรงนี้และมีรักเต็มปรี พร้อมยอมพลี แค่อยากมีรักสักทีรออยู่ตรงนี้นะคนดี ฉัน เอง